ต้านไม่อยู่ ม้า อรนภายุติหน้าที่พิธีกรรายการดัง หลังชาวเน็ตเดือดจี้แบน ม้า อรนภายุติบทบาทพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ หลังโดนชาวเน็ตวิจารณ์หนัก ปมคอมเมนต์แรง ไล่เด็กผูกโบขาว ลามจี้แบนสปอนเซอร์รายการ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ หลังจากรณรงค์ไม่สนับสนุนสินค้าที่สนับสนุนสื่อดังรายหนึ่ง หลังพบปัญหาการนำเสนอข่าว จนมีธุรกิจบางรายถอนโฆษณาออกจากช่องดังกล่าว ล่าสุดมีกระแสเรียกร้องให้แบนสินค้าที่สนับสนุนรายการของม้า อรนภา หลังจากปรากฏคอมเมนต์หนึ่งในโลกออนไลน์ โดยผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าอรนภากฤษฎี แสดงความคิดเห็นถึงเด็กๆที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงว่า นอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไป ไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรตและล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ ซึ่งเป็นรายการที่ม้า อรนภาทำหน้าที่พิธีกรอยู่ว่า จากนี้คุณม้า อรนภาจะไม่ได้ทำหน้าที่ในรายการข่าวใส่ไข่แล้ว เลยแจ้งให้ทราบกันตรงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ